ว้าว ลูกเกดเมทินียังสะบัดผ้าแล้วแซ่บเสียขนาดนี้นะคะ ล่าสุดพี่ลูกเกดเนี่ยอายุ ห้าสิบสาม ปีแล้ว แถมยังมีลูกชายแล้วด้วย แต่หุ่นนี่ยังสะบึมสุดๆ ล่าสุดก็ไปเที่ยวกับเพื่อนสาวริมทะเล แล้วก็อวดหุ่นสักขนาดนี้ สมแล้วที่เป็นตัวแม่เบอร์หนึ่งของวงการเดินแบบ ซึ่งพี่ลูกเกดก็เคยบอกไว้นะคะว่าวิธีการที่ทำให้ยังสวยสะพรั่งแบบนี้แม้แต่เลขห้าแล้ว ก็คือต้องดูแลตัวเองค่ะ ทั้งเรื่องอาหารการกินและการออกกำลังกายที่สำคัญ thinking นะจ๊ะ ต้องคิดบวกให้มากค่ะ ล่าสุดก็ประสบความสำเร็จอีกแล้ว เพราะว่าปั้นลูกศิษย์ออกมา แล้วก็คว้าแชมป์นะคะกำลังพูดถึงน้องบีบีนั่นเอง บี บี The Face Thailand นะคะเวอร์ชั่นล่าสุดก็คือซีซั่นหกเลยค่ะ ซึ่งพี่ลูกเกดก็แสดงความยินดีกับน้องนะคะ แล้วก็บอกว่า บีบีเนี่ยชีเป็นศิษย์รุ่นแรกของ Muse by Metini Gen หนึ่งเลย ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของประโยคที่ว่าวันนี้หนูทำได้แล้ว แล้วก็เริ่มเล่าว่าลูกศิษย์คนนี้เนี่ยเริ่มจากการเป็นเด็กสาววัย สิบเอ็ด ปีค่ะ ที่เข้ามาในห้องเรียนนะคะ ฝึกซ้อมไม่หยุดค่ะ เดินแบบการแสดงการพูดนะคะ และที่สำคัญก็คือน้องพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็เชื่อในคุณค่าของตัวเอง แล้วก็แม่เกดยังบอกอีกด้วยว่าตอนนี้น้องได้โชว์พลังให้ทุกคนเห็นแล้วใน The Face Thailand Season หก แล้วก็ทำให้พวกเราภูมิใจนะคะ หลังจากนั้นก็แอบโปรโมทสถาบันของตัวเองสักนิดนึงอย่างนี้นะ ซึ่งแม่เกดเองนะคะก็กลายเป็นเบื้องหลังไปแล้วเพราะว่าซีซั่นนี้เนี่ยก็ไม่ยอมไปฟาดฟันใน The Face ด้วย เพราะจริงๆหลายคนก็ตั้งตารอ เพราะว่าถ้ามีพี่เกดเป็น mentor เมื่อไหร่แล้วก็ได้มีมีมแรงๆอย่างแน่นอนนะคะ นี่ก็คือเบื้องหลังความสวยแซ่บไม่ดราม่านะคะสำหรับวันนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแอดไปละค่ะ